วันนี้เวลา 9:48 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังฐานแสงเพ็ญอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่านซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ในพื้นที่ในฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญ 74 ไร่ มีหน่วยร่วมดำเนินการจำนวน 4 หน่วยได้แก่ทหารบกที่ 38 กรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 และกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 เพื่อให้ทหารเกณฑ์ที่มีความสนใจในด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย เมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่ทหารเกณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีนำไปต่อยอดที่บ้านของตนให้มีผักปลอดภัยบริโภคในครัวเรือนหากมีผลผลิตมากก็สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว โครงการทหารพันธุ์ดีน่านได้แบ่งพื้นที่ดำเนินการปลูกผักปลอดภัยตามฤดูกาลและปลูกผักกลางมุ้งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ก่อสร้างโรงเรือนจำนวน 3 หลังในพื้นที่ 2 งานมีผักทั้งหมด 7 ชนิดอาทิสลัดกรีนโอ๊กสลัดเรดโอ๊กสลัดกรีนคอสกวางตุ้งฮ่องเต้และได้ปลูกผักกลางมุ้งห้วงเดือนตุลาคม 2563 ถึงพฤษภาคม 2564 จัดจำหน่ายผลผลิตในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด โครงการศูนย์การผลิตไก่พันธุ์พื้นเมืองและไก่กระดูกดำพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนของทหารพันธุ์ดีน่านมีไก่ 3 สายพันธุ์ประกอบด้วยไก่กระดูกดำไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่และไก่เหลืองหางขาวกบินบุรีปัจจุบันผลิตลูกไก่ได้จำนวน 3,575 ตัวและได้พระราชทานลูกไก่เหล่านี้เป็นพันธุ์ไก่พระราชทานสู่ชุมชนทั้งหมดแล้ว ทางศูนย์ได้ผลิตพันธุ์กบพระราชทานมีกบ 3 สายพันธุ์ได้แก่กบนาน่านจังหวัดน่านกบทุ่งกุลาจากจังหวัดสุรินทร์และกบจานาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและประชาชนที่สนใจเข้าศึกษาการเพาะพันธุ์กบและผลิตลูกกบสำหรับพระราชทานให้กับประชาชนและโรงเรียนปัจจุบันผลิตลูกกบได้แล้วจำนวน 20,000 ตัว นอกจากนี้จะทำโครงการถั่วงอกปลอดภัยนำไปขยายผลเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้รับประทานเช่นโรงเรียนบ้านขุนน้ำน่านและโรงเรียนบ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือ ส่วนโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสส่วนแยกน่านเริ่มดำเนินการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานในปี 2543 ได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว 6 ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 พริกขี้หนูลับแลมะเขือเปราะเจ้าพระยามะเขือยาวถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์ 1 และบวบงู ปัจจุบันกำลังปลูกพริกขี้หนูหัวเรือผักกวางตุ้งและถั่วพูและมีแผนการปลูกคะน้าพริกจินดาและถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อยเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ยังอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดพิษณุโลกสนองพระราชดำริในการสำรองเมล็ดพันธุ์พืชสำรองไว้ใช้เมื่อเกิดภัยพิบัติและในยามวิกฤตเช่นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พระราชทานเมล็ดพันธุ์ให้โครงการทหารพันธุ์ดีนำไปปลูกและแบ่งปันให้ชาวบ้านในชุมชน โครงการผลิตเป็ดไข่พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนปัจจุบันมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผลิตลูกเป็ดได้จำนวน 5,700 ตัวพระราชทานแล้วจำนวน 1,900 ตัว ในห้วงสถานการณ์โควิด -19 ได้จัดรถพุ่มพวงออกจำหน่ายผักปลอดภัยตามชุมชนราคาถูกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและยังได้แจกจ่ายให้กับผู้ป่วยและผู้พิการทุพพลภาพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยซึ่งมีพระราชประสงค์ให้ทหารพันธุ์ดีนำเมล็ดพันธุ์พระราชทานออกสู่ชุมชนที่อยู่รอบค่ายและชุมชนที่อยู่ห่างไกลตามแนวชายแดนให้ปลูกผักบริโภคกันในครัวเรือนโดยเข้าร่วมกับโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่ดำเนินการโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนานำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานเข้าไปชักชวนราษฎรในชุมชนเครือข่ายครอบครัวนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและหมู่บ้านในพื้นที่ตะเข็บชายแดนปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนโดยพระราชทานชื่อโครงการว่าชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยดำเนินงานในโรงเรียน 10 แห่งในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือและอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนำผลผลิตเข้าครัวทำอาหารกลางวันให้นักเรียนอีกทั้งได้ขยายผลไปยังผู้ปกครองเด็กนักเรียนจำนวน 144 ครอบครัวเพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีผักปลอดภัยและโปรตีนไว้สำหรับรับประทานเมื่ออยู่ที่บ้านโดยเฉพาะห้วงปิดเทอม ปัจจุบันได้ขยายการดำเนินการเพิ่มเติมไปยังโรงเรียนวัดบ่อหลวงวิทยาธรรมและโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรตินอกจากนี้โครงการทหารพันธุ์ดีน่านยังได้ส่งชุดทหารพันธุ์ดีไปแนะนำการปลูกผักปลอดภัยให้กับชุมชนและโรงเรียนรอบค่ายอีกด้วย ในการนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาลงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาวตามพระราชดำริที่ได้ดำเนินการทดลองเพาะเลี้ยงปลานิลจิตรลดาโดยจัดทำเป็นศูนย์ทดลองเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดสามารถขยายพันธุ์ปลาได้จำนวน 137,000 ตัวพระราชทานแก่ราษฎรแล้ว 13,000 ตัวและได้ทดลองเพาะพันธุ์ปลากระแหปลามันปลาปีกแดงและปลาตะเพียนทองอีกด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่คณะทำงานโครงการทหารพันธุ์ดี
ทางทหารก็เริ่มดูที่จะ ช่วยเหลือ ประชาชน จะเรียกทุกเพศทุกวัย จะไม่จำเป็นจะเป็นโรงเรียนเป็นชาวบ้าน ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยแล้วก็ทำที่โรงเรียนก็เป็น ศูนย์กลางแล้วก็ครูนักเรียนก็ศึกษากัน เขาก็ ทำเหมือนที่ ทาง ค่ายทหารหลายค่ายก็สอนว่าให้ นักเรียนก็ทั้งเขียนเรื่องแล้วก็ เขียนภาพ เล่า กิจกรรม ต่างๆมา นักเรียน แล้วก็สอนผู้ปกครองผู้นี้ก็จะได้ความรู้ด้านต่างๆ ครบ ทุกด้าน หัดอ่านหัดเขียนแม้ว่าจะมี ปัญหาเรื่องโรคและ ติดโรงเรียนเรียนไม่ได้ ก็ เด็กก็จะได้ความรู้ไม่ ทิ้งไปแล้วก็ทาง ผู้ปกครองชาวบ้านก็ได้ นอกจากนั้น ทหารเกณฑ์ที่ปลดประจำการไปแล้ว ก็ได้นำความรู้ไป เผยแพร่ให้ ครอบครัวและ เพื่อนบ้าน ให้ มีอาหารปลอดภัย
เวลา 14:05 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน 59 บ้านถืมตองหมู่ที่ 5 ตำบลถืมตอง อำเภอเมืองน่าน ทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานเรื่องกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ข้าวกข.6 เป็นข้าวเหนียวพันธุ์น่าน 59 คุณสมบัติเด่นคือข้าวเหนียวไวต่อช่วงแสงต้านทานโรคใบไหม้ทรงต้นเตี้ยให้ผลผลิตสูงและเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่ชาวบ้านนิยมบริโภค ในการนี้ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน 59 ลงในถาดเพาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกรในฤดูกาลปลูกข้าวนาปี พร้อมทั้งส่งปล่อยปูนาลงในแปลงผลิตเม็ดพันธุ์น่าน 59 จำนวน 999 ตัว เพื่อขยายพันธุ์ปูนา เพิ่มแหล่งอาหารทางธรรมชาติ อีกทั้งเป็นดัชนีชี้วัดการปนเปื้อนสารเคมีในนาข้าว ชุมชนถืมตองร่วมกับมูลนิธิฮักเมืองน่านจัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน 59 โดยมีสมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองร่วมดำเนินการบนพื้นที่ 123 ไร่ กระจายอยู่ในพื้นที่ตำบลถืมตอง คาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ 90 ตัน จากนั้นทรงติดตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตำบลถืมตอง ซึ่งตำบลถืมตองเข้าร่วมโครงการและดำเนินการตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการส่งเสริมให้ราษฎรปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน โอกาสนี้ทอดพระเนตรแปลงผักสวนครัวของนางสาวอำนวยชัยมงคลราษฎรหมู่บ้านถืมตอง ซึ่งในพื้นที่ตำบลถืมตองมีราษฎรเข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองจำนวน 271 ครัวเรือน มีบ้านดอนถืมตองหมู่ที่ 6 เป็นหมู่บ้านนำร่อง ราษฎรที่ร่วมโครงการได้ปลูกผักรับประทานในครัวเรือนเช่นถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ผักกาดพื้นเมืองน้ำเต้ากระเจี๊ยบเขียวฟักทองและมะเขือเทศมีการแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านทำให้มีผักปลอดภัยไว้รับประทานตลอดทั้งปีรวมถึงสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อไว้เพาะปลูกเองในครั้งต่อไป หากมีผลผลิตมากยังนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมและสามารถเก็บเมล็ด นับเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชน อีกทั้งยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนาอาทิน้ำปูและผลิตแปรรูปจากข้าวเหนียวน่าน59อาทิข้าวหลาม ทั้งนี้ชุมชนถืมตองมีการประสานงานกับโครงการทหารพันธุ์ดีน่านในการขอรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นความพอเพียงคือสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประหยัดอดออมพึ่งตนเองมีความเอื้อเฟื้อแบ่งปันสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข นอกจากนี้มีราษฎรบ้านเขื่อนแก้วได้ร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองอาทินางสิรินยาจินชัยซึ่งร่วมโครงการเพื่อปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนโดยราษฎรบ้านเขื่อนแก้วเข้าร่วมโครงการปี 2563 จำนวน 48 ครัวเรือน ปี 2564 เพิ่มอีก 6 ครัวเรือน รวม 54 ครัวเรือน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สามารถเก็บผลผลิตได้อย่างเพียงพอ มีรายได้รายวันอย่างพออยู่พอกิน นอกจากนี้สมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองจำนวน 84 ครัวเรือนยังได้เลี้ยงเป็ดพระราชทานพันธุ์บางปะกงจำนวน 860 ตัว สามารถเก็บไข่เป็ดไปประกอบอาหารแล้ว 2 รุ่น จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของราษฎรตำบลถืมตองและใกล้เคียงเช่นผลิตภัณฑ์เครื่องประดับจากหญ้าแฝกผลิตภัณฑ์จากสานจากไม้ไผ่ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวและเปลือกไข่ พร้อมทั้งทอดพระเนตรกาดน้อยมีรักที่สมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองดำเนินการเปิดตลาดเพื่อให้สมาชิกนำผลผลิตการเกษตรมาจำหน่ายมีการกำหนดกติกาว่าผลผลิตต้องสดสะอาดปลอดภัยและมีการจัดการขยะร่วมกันอย่างเป็นระบบเป็นหนึ่งตัวอย่างของชุมชนที่น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครอบครัวอันจะก่อให้เกิดความมั่นคงของชุมชนต่อไป ในการนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในอำเภอเมืองน่านเพื่อนำไปขยายผลในพื้นที่รวมทั้งผู้แทนกลุ่มโครงการบ้านนี้มีรากปลูกผักกินเองในกลุ่มบ้านถืมตองที่ร่วมโครงการใหม่พร้อมกับพระราชทานพระราชดำรัสแก่กลุ่มตัวแทนราษฎรบ้านถืมตอง
ก็ถือว่าเป็น ชุมชนที่ ทุกคน มีลักษณะขยันขันแข็ง ทำงานคนไหนที่ขยันขันแข็งก็ดูจะ เป็นตัวอย่างของคนอื่นได้แล้ว ก็จะ สุขสบายพอสมควรแต่อัตภาพ ก็เห็นแต่ละทั้งหมู่บ้านนี้มีกิจกรรม หลายๆอย่างเช่น งาน เพาะปลูกทั้ง นาทั้ง พืชผักทั้งไม้ผล แล้วก็เขาก็ทำว่า แบบบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วก็มีลักษณะที่ ทำปลูกผัก คือพืชผักพืชผลต่างๆแบ่งปัน แล้วนอกจากนั้นก็ยังรักษา ยังมีตลาดที่ปกติที่ถ้าเขา ทำงานอะไรทั้งเพาะปลูกแล้วก็หัตถกรรมก็ทำได้สวยงามมีความคิด ต่างๆแล้วก็ มีตลาดที่ จะ จำหน่ายพืชผลได้ แล้วก็มี นอกจากมีศิลปะหัตถกรรม มี การ ฟ้อนรำอย่างนี้คือรักษา วัฒนธรรมทั้งดนตรีและ การฟ้อนรำแล้วก็ รักษา สิ่งแวดล้อม ได้แก่ อย่าง พืชธรรมชาติป่าเขา ก็ไม่ทำลายอันนี้ก็เป็นสมบัติที่จะ ส่งต่อไปถึงลูกหลาน คือ ทาง ป่าไม้นี่ก็มีประโยชน์คือรักษา ธรรมชาติรักษาน้ำรักษาดินให้อยู่ในสภาพดี คือ ทั้งประชาชนและ ลูกหลานสืบต่อไปก็จะ อยู่อย่าง มีความสุขแล้วก็ไม่ เสีย สมบัติถือว่าเป็นสมบัติของชุมชน ก็เป็นสมบัติที่สืบมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็รักษาไว้ได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่วิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ในวันนี้มีเมนูอาหารพระราชทานประกอบด้วยข้าวสวยผัดกะเพราหมูไข่ต้มสำหรับนำไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดตรัง โดยในวันนี้นายวิสิทธิ์อนันต์วรปัญญาปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานจากครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยให้แก่ผู้แทนจากอำเภอวังวิเศษ 3,030 ชุดอำเภอเมืองตรัง 470 ชุดรวมทั้งสิ้น 3,500 ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ซึ่งอาหารปรุงสุกใหม่จากครัวพระราชทานได้คำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาดถูกสุขลักษณะประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สะอาดเน้นให้ผู้ประกอบอาหารแต่งกายตามมาตรฐานคือสวมหมวกคลุมผมสวมผ้ากันเปื้อนสวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือรวมถึงการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมในการแจกจ่ายอาหารพระราชทานอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากนั้นได้เชิญอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลเขาวิเศษ ตำบลมะปราง ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ รวมจำนวน 3 คน พร้อมด้วยน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 โดยครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดตรัง เป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ 12 นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจะมีไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายนนี้ ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทาน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-6-06799-0 สอบถามเพิ่มเติมโทร 1664 ค่ะ วันนี้ที่โรงครัวอาคาร 611 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมทำความดีสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาด้วยการประกอบอาหารกล่องเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเค้กกล้วยหอมเลเยอร์เค้กกล้วยบวชชีขนมปังกรอบหน้าสตรอเบอรี่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆ และจากนั้นได้นำอาหารกล่องไปมอบให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนจำนวน 200 กล่อง โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน 200 กล่อง และโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวน 150 กล่อง พร้อมด้วยน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือ โดยในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทย อันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงาน ส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้ มีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยจิตใจที่แน่วแน่สืบไป